ใครเคยกินขนมแบบนี้บ้าง ขนมโดนัทแบบโบราณโดนัทอาเชน อันนี้มันห่อละ10 บาทนะคะได้ประมาณ2 4 5ได้ประมาณ10 ชิ้น ผิงกินไปแล้วชิ้นหนึ่งญาญ่ากินไปชิ้นหนึ่ง มันจะเป็นกลวงๆนะ กรอบนอกนุ่มใน ละลายในปาก10 บาทในแบบไร เคลือบกับน้ำตาล10 บาทอร่อย กรอบนอก ข้างในนุ่มๆ เคี้ยวเข้าไปละลาย กำลังเคลียร์ออเดอร์ ไม่ใช่เคลียร์ออเดอร์กำลังปิดร้าน หิว ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับวันนี้ ช้าหน่อย ช้าทุกวัน <laughs> ก็ต้องเข้าใจได้พี่น้องเพราะอยู่กันซ้ำนี่ นุ่ม ไม่นุ่มหรอก ผิวมันเนี่ยมันจะแข็งๆ แต่ข้างในมันจะเป็นแบบเคี้ยวไปมันก็จะละลายในปาก คุ้มค่า คุ้มราคา10 บาท เป็นขนมโบราณ อันนั้นก็จะไฮโซหน่อยกินฟาร์มเฮาส์ มีแต่คนหิวรองท้อง เพิ่งจะนั่งตั้งแต่ กี่โมง ออเดอร์สุดท้าย มันจะมีหลายรูปแบบ มีแบบเป็นเกลียวก็มี แบบเหนียวก็มี อันนี้มันจะเป็นกรอบ หวานไม่มาก